เฮ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เทคนิคดีๆในการฟาร์มเรือเหาะนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับซึ่งสามารถหารู้ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็จะรู้ได้ในคลิปนี้ครับอันไหนที่คนรู้แล้วก็ดีแล้วนะครับอันไหนที่ยังไม่รู้ก็ดีนะครับก็คือได้เก็บไว้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะก็สำหรับใครที่มีเทคนิคดีๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ต่างๆให้กับทุกคนนะครับ โอเควิธีแรกนะครับเรามาฟาร์มเรือเหาะครับสิ่งเราต้องการมากที่สุดก็คืออุปกรณ์ที่มีช่องรูนนะครับเช่นอุปกรณ์ที่มีช่องรูนสี่ช่องนะครับเช่นอุปกรณ์พวกนี้นะเห็นไหมมีสี่ช่องนะครับถ้าเกิดโชคดีครับอาจจะ drop ได้สีเดียวกันเลยนะเช่นเราอยากได้สีแดงใช่ไหมครับเราก็ drop มาเฮ้ยเผอิญว่าเฮ้ยโชคดีจังเลยอะแม่งเกิดมาอะไรดวงดีขนาดนี้ drop ได้สีแดงรวดเดียวครับแต่ถ้าเกิดว่า drop มาแล้วครับแล้วได้เป็นสีฟ้าล้วนครับแต่ว่าเราไม่ต้องการครับอย่าเพิ่งเอาไปย่อยทิ้งนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้ทำสายอื่นด้วยแต่ถ้าว่ามันไม่เข้ากันไม่ต้องการ มันแบบยังไงว่าแบบ drop มาแล้วแบบมันไม่สามารถใช้ได้แบบว่าเฮ้ยอุปกรณ์นี้มันเพิ่มไฟเว้ยแต่ว่า มันเป็นช่องรูนสีฟ้าช่องรูนสีฟ้าเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับน้ำป่ะ ใช่อันพวกนี้ครับไร้ค่าครับย่อยทิ้งนะครับแล้วก็ไอ้พวกรูนที่ไหนที่ drop มาแล้วครับแล้วมันไม่มีช่องรูนใหญ่เว้ยอุปกรณ์ที่ drop มาแล้วไม่มีช่องรูนใหญ่เว้ยอันนั้นนะครับก็ย่อยทิ้งนะครับมันทำอะไรไม่ได้นะยกเว้นจากเรามีช่องรูนใหญ่นะครับเราเกิดว่าเราก็ได้ option ดีมากๆเลยนะ เนี่ยเช่นอันเนี้ยเนี่ยไหนอันเนี้ยของผมเนี่ยเห็นป่ะ เปิดให้ดูกัน มันมีค่าโจมตีทะลุเกราะนะครับซึ่งดีมากๆเลยสำหรับผมซึ่งมันดีกว่าไอตัวทางซ้ายมากนะไอที่ผมใส่อยู่อะถึงแม้ว่ามันจะเป็นรูสีแดงเถอะ แล้วแค่เอามารี เอช พี ใหม่นะครับให้ได้เป็นค่าอื่นครับที่มันดีกว่าเช่นคลิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ โอเค เทคนิค วิธีการหานะครับก็คือขั้นแรกนะครับคือการเปิดคูณสองนะครับ แล้วก็ใช้แว่นขยายนะครับในการล็อก เลือก map ที่เราต้องการนะครับที่เราที่มีอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ อ่าเช่นไอ map นี้แล้วกันนะเนี่ยแบบนี้ผมล็อกให้ไปแล้วนะที่ผมจะล็อกให้ดูครับกดไปที่ล็อกนะครับแล้วเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการนะเช่นไอ้สร้อยนี้สร้อยนี้แล้วกดยืนยันนะครับเลือกแว่นขยายที่เรามีนะแว่นขยายหาได้จากไหนก็ วางใต้ดินนะครับใช้กุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจดีใช้จดหมายสิบจดหมายในการเข้าไปเล่นนะครับก็หากุญแจตีบอสแล้วก็เปิดกล่องนะครับโอเคแล้วมาพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องการหาอุปกรณ์ที่มีรูนครับวิธีแรกก็คือการล็อกนะครับ พอเราเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการได้แล้วนะครับเนี่ยแล้วเรากดล็อกไปแล้วนะที่จริงมันให้ห้ากุญแจไอ อะไรอะไอแว่นขยายฟ้านะครับมันจะได้ห้าตานะครับ วิธีการก็คือเปิดใช้ไฟสองเท่าครับไปที่แบบที่เราต้องการพอเราล็อกแล้วปั๊บก็กดเข้าไปเรื่อยเลยนะ วิธีการนี้นะครับคุณต้องเข้าห้องให้ครบทุกห้องนะครับ ทุกห้องเลยนะ โอเคไปฟาร์มกัน ข้อดีของการฟาร์มแบบนี้ครับคือเราจะได้แบบของอุปกรณ์เยอะมากครับแล้วก็ได้สิ่งอื่นๆมาด้วยนะครับ แต่ข้อเสียคือเราจะเปลืองพลังงานมากนะครับแล้วมาดูวิธีที่สองกันนะวิธีฟาร์มแบบที่สองกันนะครับวิธีฟาร์มแบบที่สองนะครับคือเราเปิดคูณสองนะครับเลือกแบบที่เราต้องการจะฟาร์มครับอันนี้คือเราไม่ต้องใช้แว่นขยายนะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มนะครับให้กดเข้าไปนะครับ ให้หาห้องที่มี ให้หาห้องที่มีเอ่อ หัวแดงนะครับอยู่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์นะครับถ้าแบบนี้ก็ไม่ใช่ก็กดออกได้เลยนะถ้าไม่ใช่กดออกไปเลยได้แล้วครับหาไปเรื่อยๆครับแต่ข้อเสียของการเล่นแบบนี้ครับคือมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ เวียนหัวคลื่นไส้เร็วนะครับก็คือมันจะไม่สามารถฟาร์มต่อได้ไว อ่ะทุกคนเจอแล้วนะครับดูนะเห็นไหมเราจะเจอห้องไก่ เราจะเจอห้องใกล้ๆแบบนี้นะครับเราก็เข้าไปเลยนะ โอเคฟาร์ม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  fire give me fire โอเคฟาร์มแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับข้อดีก็คือประหยัดพลังงานมากๆนะแต่ข้อเสียก็คือ ยังไงอะเหมือนจะสิ้นเปลืองเวลานะถ้าเกิดเราหาไม่เจอมันจะสิ้นเปลืองเวลานะครับ แต่ข้อดีคือการทำแบบนี้คือมันจะทำให้เรามีเงินใช้ไว้ทุกคนคือจะมีเงินใช้แบบมากๆแหละโอ้โหขอบคุณกิวครับที่ทำอาหารให้กิน ต่อไปเป็นเรื่องการฟาร์ม rune เล็กนะครับวิธีการฟาร์ม rune เล็กนะครับก็ไม่ยากมากนะครับเรื่องแบบที่เราต้องการนะครับแบบที่ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้นะที่แบบเข้าไปเล่นได้นะครับ เปิดคูณสองนะครับเข้าไปเลย rune เล็กนะครับก็คือ rune พลังงานนั่นเองที่แบบเราเอามาทำ rune พลังงานใช่ไหม เยอะๆก็ต้องใช้เยอะใช่ไหมครับโอเควิ่งเข้าแต่ห้องเปล่านะครับ แล้วก็ห้องที่มีสัญลักษณ์ rune สีเงินนะครับ ห้องที่เป็นหัวแดงครับแต่ว่ามี rune สัญลักษณ์สีเงินนะครับ ทำเข้าสีแดงนะ เอ้ยไม่ ทำเข้าสีทองนะครับอันนั้นมัน rune ใหญ่นะได้ rune เล็กน้อยด้วยถึงแม้จะได้ rune เล็กเถอะแต่ก็ห้ามเข้ากัน ฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆครับฟาร์มจนพอใจเลยนะ จะคุ้มมากเลยนะครับพอจะเราจะเสียพลังงานเราแค่วิ่งเข้าห้องเปล่านะครับแล้วก็วิ่งเข้าห้องหัวแดงครับอันนี้คือคุ้มกับพลังงานมากแล้วก็สามารถหา rune เล็กได้เยอะมากๆเลยครับ เอื้อปลาหมึก เวลาผมเล่นนะครับ นี่คือเราสามารถปรับเปลี่ยนไปในเทคนิคของเราได้นะเดี๋ยวเวลาเราผมเล่นนะครับผมก็จะเข้าห้องกล่องไปด้วยนะ เพื่อจะได้ฟาร์มเอาจดหมายไปไปลงยังวังใต้ดินนะครับโอ้ยลิ้นพันเมื่อกี้ <laughs> เพื่อหาจดหมายไปลงยังวังใต้ดินนะครับ โอเคครับวิธีการฟาร์ม rune เล็กก็ไม่ยากครับแค่นี้นะครับ ซึ่งมันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะทุกคนถ้าเกิดเรารู้แล้วก็เราจะสามารถฟาร์มแล้วก็จะเก่งขึ้นได้นะ ตรงนี้ผมจะขอพากทับนะครับนี่คือเคสไม่รับนะครับก็คือ เมื่อเรามีไฟฟ้าเยอะใช่ไหมครับเราเล่นยังไงก็ได้ครับให้เหลือหนึ่งนะครับเวลาเราเล่นในเกมใช่ไหมเรามาดูที่ไฟฟ้าแล้วครับถ้าเกิดว่ามันเหลือหนึ่งแล้วให้เรากดออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นใหม่นะครับคือจะเล่นอันไหนก็ได้นะครับคือเล่นปุ๊บแล้วก็ฟาร์มให้ครบทุกห้องนะครับ เมื่อเราเล่นไปห้องแรกครับไฟฟ้าก็จะหมดใช่ไหมแต่ว่า พอเราไปห้องต่อไปครับมันก็ยัง drop ของอยู่นะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับพอเราเล่นจนฟาร์มครบทุกห้องตีบอสเสร็จครับแล้วก็อดแล้วก็กดออกมานะครับ นะครับพอเราฟาร์มหมดแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็ไปที่เอ่อ ตรงไฟฟ้าครับตรงไฟฟ้าเรือเหาะครับแล้วกดบวกนะครับแล้วก็ใช้ ไฟฟ้าเรือเหาะนะครับไอไฟฟ้าไอแบตเตอรี่โบราณนะครับ ใช้เราก็ได้สี่สิบใช่ไหมครับแล้วเราก็เข้าไปเล่นในเกมเลยนะ แล้วเราก็เล่นเหมือนปกติครับคือเล่นที่เหลือหนึ่งครับพอเล่นเหลือหนึ่งปุ๊บแล้วก็ออกมาแล้วเข้าไปเล่นใหม่ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำวนไปเรื่อยๆนะครับมันจะคุ้มค่าต่อไฟฟ้าของเรานะ ก็คือใช้ ใช้ยังไงก็ได้ให้เหลือหนึ่งแล้วก็ออกมาเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่น ให้ได้แล้วก็ฟาร์มของให้หมดนะครับ แล้วก็ออกมาแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สอนทุกๆอย่างที่ผมรู้ไปหมดแล้วนะใครที่มีเทคนิคอะไรดีเจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนกลุ่มไลน์ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับอาจจะยาวหน่อยก็ ขอโทษด้วยนะครับผมก็ต้องทำคลิปมันยาวๆบ้างนะเพื่อให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกสนานหรือไม่ก็ ยังไงอ่ะหรือถ้าทุกคนไม่มีเวลาผมก็ทำคลิปสั้นๆเหมือนเดิมก็ได้นะช่วงนี้ผมก็งานเยอะนิดหน่อยนะครับบางวันไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ถ้าวันไหนลงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปมันไร้ค่ามันไร้คุณภาพอ่ะไม่ใช่ไร้ค่าหรอกมันไร้คุณภาพอ่ะคือมันไม่ดีอ่ะผมก็จะปิดไว้นะครับผมก็จะลบออกไปเลยนะบางอันไหนที่มันดูหลอกลวงก็ลบออกนะผมจะไม่ clickbait ไม่อะไรหรอกนะคืออยากให้ทุกคนดูไปเพื่อหาความรู้ส่วนไอยอด sub พวกไลค์พวกยอดวิวนี่คือก็เป็นกำลังใจอย่างที่มันทำให้ผมช่วยแบบมันมาช่วยให้ผมแบบอยากทำมากขึ้นนะถึงแม้บางวันจะเหนื่อยมากจนไม่ได้ทำก็ <laughs> โอเคอันนี้เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะครับก็จะขอพูดช้าๆบ้างนะแบบพูดช้าๆปิดคลิปบ้าง จะอยากรู้ว่าจะเป็นไงบ้างจะติดสตันไหมไหมนะ <laughs> ขนาดวันนี้พูดจะลิ้นพันแล้วนะ โอเคโอเคโอเค ก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยครับที่ดูมาถึงจนตอนนี้นะขอบคุณ ทุกยอด sub ทุกยอดวิวนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ด้วย คอมเมนต์มาได้ฮะไม่รู้อะไรก็ถามได้ครับสนใจก็เข้ากลุ่มไลน์ครับเข้าไปถามได้ครับทิ้งโน้ตไว้ได้นะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ โชคดีครับเล่นเกมให้สนุกครับ ขอให้เก่งขึ้นนะครับเก่งขึ้นไวๆเลยนะดูคลิปนี้ก็ไปเก่งขึ้นไวๆเลยงั้นตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรธุระอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีธุระอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไซโยนาระครับ